เรื่องที่ 16 การไม่กินเนื้อสัตว์ ได้บุญมากจริงหรือไม่ อาตมาภาพพระมหาฑิจถากร อาจิตตปุญโญ วันนี้วันพุธ ที่ 2 สิงหาคม พ.ศ. 2560 ก่อนที่ญาติโยมทุกคนจะฟังธรรม ทุกครั้ง ขอให้ญาติโยมกล่าวในใจหรือจะพนมมือขึ้นมาก็ได้ ให้นึกถึงรูปพระพุทธเจ้าองค์ที่เราชอบ หรือพระพุทธรูปองค์ที่เราชอบ และกล่าวว่า ขออำนาจบารมีองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์มีองค์สมเด็จองค์พระปฐมเป็นต้น ขอให้พรหมเทพเทวดาเจ้าที่เจ้าทาง และเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั่วสากลโลกนี้ ร่วมโมทนาบุญกับข้าพเจ้า ในการฟังธรรม และขอให้ท่านทั้งหลายจงหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงและบรรลุมรรคผลนิพพานโดยฉับพลันด้วยเทอญ ก็ต้องขออภัยญาติโยม ที่ได้ฟังการแสดงธรรมของอาตมามา 20 เรื่อง แต่อาตมาลืมบอกญาติโยมไปว่าก่อนที่เราจะทำบุญ ไม่ว่าเรื่องการใส่บาตร หรือฟังธรรม ให้เราคิดอย่างนี้ในใจหรือพนมมือขึ้นมาก็ได้คือให้นึกถึงภาพพระพุทธเจ้าก่อนหรือพุทธรูปองค์ที่เราชอบและก็ให้ระลึกถึงพรหมเทพเทวดา มาร่วมโมทนาบุญกับเรา ทุกครั้งไป ให้เราคิดอย่างนี้ในใจ พูดคำสั้นๆง่ายๆตามที่เราเข้าใจก็ได้ ว่าขอให้พรหมเทพเทวดาทั้งหลายทั้งเจ้าที่เจ้าทางร่วมบุญกับข้าพเจ้าในคราวครั้งนี้ด้วยเถิด พูดคำนี้สั้นๆก็ได้ทุกครั้งไปในการฟังเทศน์ฟังธรรมหรือก่อนที่เราจะใส่บาตรให้เราคิดอย่างนี้สั้นๆพรหมเทพเทวดาเขาจะได้ร่วมโมทนาบุญกับเรา แล้วก็จะทำให้เราเนี่ยมีพรหมเทพเทวดาอยู่รอบตัวเราเป็นประจำ ไม่มากก็น้อย ถึงเรามองไม่เห็น แต่ก็ไม่ใช่เรื่องผิดเสียหายหรือว่างมงายอะไรเพราะว่าการคิดที่จะให้ใครร่วมโมทนาบุญกับเราเนี่ยก็เป็นบุญเหมือนกัน แล้วก็ไม่ได้เสียตังค์เสียหายอะไรก็ให้เราทำไป คราวนี้ก็ขอเข้าเรื่องที่จะเทศนาในวันนี้ เรื่องการไม่กินเนื้อสัตว์ได้บุญมากจริงหรือไม่ เรื่องการไม่กินเนื้อสัตว์หรือกินมังสวิรัติมังสวิรัติเป็นภาษาบาลี มังสะแปลว่าเนื้อวิรัติแปลว่าเว้น ภาษาบาลี 90% ให้แปลข้างหลังไปข้างหน้า แปลว่าเว้นจากเนื้อเว้นพวกเนื้อก็ได้ หรือใครจะเรียกว่ากินเจก็แล้วแต่ญาติโยมจะเข้าใจแต่จริงๆแล้วมังสวิรัติการกินอาหารเว้นจากเนื้อ กับการกินเจต่างกันเพราะการกินเจนั้น ยังไม่ได้เว้นการกินเนื้อ 100% เพราะการกินเจยังสามารถกินหอยนางรมได้อยู่ อาตมาก็จะขอพูดรวมๆถึงการกินอาหารที่งดเว้นจากเนื้อสัตว์ คือมังสวิรัตินั่นเอง ว่าได้บุญมากจริงหรือไม่ เพราะมีญาติโยมสงสัยว่า การที่เรากินอาหารแล้วเว้นจากเนื้อสัตว์นั้น จะได้บุญมากกว่าคนที่เขายังกินเนื้อสัตว์อยู่ และก็มีความเข้าใจว่าผู้ที่ยังกินเนื้อสัตว์อยู่นั้น ผิดศีลข้อหนึ่ง เพราะสนับสนุนให้พ่อค้าแม่ค้าฆ่าสัตว์และนำมาขายแก่เรา อาตมาก็จะขอตอบว่า ถ้าญาติโยมทุกคนสงสัยสิ่งใดเกี่ยวกับการใช้ชีวิตก็ดี เกี่ยวกับการปฏิบัติธรรมก็ดี และไม่มีผู้รู้หรือครูบาอาจารย์คอยแนะนำให้ญาติโยมทุกคน ระลึกถึงพระพุทธเจ้าและคำสอนของพระองค์ทันที และญาติโยมทุกคนก็จะรู้คำตอบแบบไม่สงสัย ถ้าญาติโยมเคารพพระพุทธเจ้าจริงๆนะ เช่น เรื่องการไม่กินเนื้อสัตว์นั้น ได้บุญมากหรือไม่ ญาติโยมก็ลองระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้าเลย ว่าพระพุทธองค์เนี่ย ฉันเนื้อสัตว์หรือเปล่า แต่เมื่อเรารู้แล้วว่าพระพุทธเจ้า พระองค์ท่านก็ยังฉันหรือว่ากินเนื้อสัตว์เป็นปกติ เราก็จะรู้คำตอบด้วยตนเองทันที ว่าการกินเนื้อสัตว์นั้น ไม่ได้หมายความว่าจะได้บุญมากเสมอไป เพราะถ้าเราไม่กินเนื้อสัตว์แต่เบียดเบียนตนเองและคนอื่นอยู่ ก็จะเป็นบาปด้วยซ้ำไป แต่ถ้าใครจะกินเจหรือว่ามังสวิรัติและเราสบายใจเราก็กินไปไม่ผิดอะไร ก็สามารถทำได้ถ้าไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น แต่ก็อย่าไปว่า ผู้ที่เขายังกินเนื้อสัตว์อยู่ ว่า ยังผิดศีลอยู่ยังสนับสนุนให้คนฆ่าสัตว์อยู่ อันนั้นเราคิดอย่างนั้นไม่ได้ เพราะไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้อง และคนที่กินเนื้อสัตว์เป็นปกติ ก็อย่าไปว่าผู้ที่เขากินเจ ว่าเขางมงาย หรือว่าทำสิ่งที่ไม่ถูกต้อง เพราะแต่ละคนมีสิทธิส่วนบุคคล ใครจะปฏิบัติแบบไหน จะกินหรือไม่กินอะไรแบบไหนก็เรื่องของเขา ว่ากันไม่ได้ เพราะมันเป็นสิทธิส่วนตัวส่วนบุคคล แต่ถ้าใครบุคคลไหนสามารถแนะนำได้เราก็แนะนำให้ทำสิ่งที่ถูกต้อง แต่ถ้าเป็นผู้ที่เราไม่สามารถแนะนำได้ก็ปล่อยเขาไป เราอย่าไปเครียดเรื่องคนอื่นให้มากมายนัก เอาตัวเราให้ทำถูกต้องและปฏิบัติตามพระพุทธเจ้าให้ถูกต้องเท่านั้นพอ และการไม่กินเนื้อสัตว์ทำให้ได้บุญก็มี ทำให้บาปก็มี อาตมาก็จะขอขยายความให้ฟังดังนี้ การไม่กินเนื้อสัตว์แบบถูกวิธีและได้บุญ คือ 1. ไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น ในการจัดหาอาหารมังสวิรัติ คือต้องไม่เกิดความลำบากจนจิตเศร้าหมองในการหาอาหาร ในการประกอบอาหาร มังสวิรัติเพื่อมารับประทาน โดยเฉพาะในการเข้าสังคม แต่เราก็อย่าคิดไปเองเข้าข้างตัวเองนะว่า เราไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน เราต้องคิดตามความเป็นจริงด้วย อย่างเช่นเราไปเข้าสังคมเข้าที่ประชุมที่ไหนเนี่ย สถานที่ประชุมที่นั้นหรือว่าโรงอาหารนั้น ต้องมาจัดอาหารมังสวิรัติให้เราเนี่ยเขาลำบากหรือไม่ แต่ถ้าเรากินมังสวิรัติโดยที่ไม่เบียดเบียนตนเองไม่ทำให้ตนเองลำบาก และไม่ทำให้ผู้อื่นลำบากก็ถือว่าไม่ผิดอะไรก็ทำต่อไป ข้อที่2ต้องไม่มีความคิดหรือกล่าวโทษ ว่าผู้อื่นที่ยังกินเนื้อสัตว์อยู่เป็นคนไม่ดีผิดศีลข้อหนึ่ง เพราะความเป็นจริงแล้วผู้ที่ยังกินเนื้อสัตว์อยู่ โดยไม่ได้ฆ่าเองไม่ได้สั่งให้ใครฆ่าและไม่ได้ยินดีที่บุคคลอื่นฆ่า ก็ไม่ถือว่าผิดศีลข้อหนึ่ง เราจึงไม่ควรกล่าวโทษผู้ที่ยังกินเนื้อสัตว์อยู่ ถ้าปฏิบัติได้ตามสองข้อนี้ก็ถือว่าการไม่กินเนื้อสัตว์ของญาติโยมนั้นถูกวิธีแล้วก็ได้บุญ ส่วนผู้ที่ไม่กินเนื้อสัตว์แบบผิดวิธีและได้บาปคือ 1. ทำตนเองและผู้อื่นให้ลำบากและมีจิตเศร้าหมองในการจัดหาอาหารมังสวิรัติให้เรา เช่นเราอยู่ในบ้านก็ต้องมาแยกอาหารให้เราทำให้คนทำครัวลำบาก หรือเราอยู่ในที่ประชุมหรือในที่ทำงานและในวงสังสรรค์ก็ทำให้เกิดความยุ่งยากกับคนที่เขาต้องมาจัดหาอาหารมังสวิรัติให้เรา คือการเบียดเบียนคนอื่นนั่นเอง ข้อที่2มีความคิดหรือกล่าวโทษว่าผู้อื่นที่ยังกินเนื้อสัตว์อยู่เป็นคนไม่ดีผิดศีลข้อหนึ่ง ข้อนี้บางคนอาจถึงกับปามาสพระพุทธเจ้าเลยก็ได้ เพราะพระพุทธเจ้าเองก็ยังฉันเนื้อสัตว์เป็นปกติ เพราะฉะนั้นเราอย่าคิดว่าผู้อื่นที่กินเนื้อสัตว์เนี่ยเขาจะผิดศีลข้อหนึ่งเพราะไปสนับสนุนพ่อค้าแม่ค้า คิดอย่างนั้นไม่ได้ถ้าเราคิดอย่างนั้นเราก็จะบาปด้วยจิตเศร้าหมองด้วย ก็ผู้ที่ไม่กินเนื้อสัตว์แบบผิดวิธีตามที่กล่าวมาสองข้อนี้ ก็จะเกิดบาปแก่ตนเองไม่ได้บุญ ก็ขอให้เราเข้าใจตามนี้ อาตมาก็ขอสรุปว่าการไม่กินเนื้อสัตว์ไม่ได้หมายความว่าจะได้บุญมากเสมอไป ถ้าเราไม่กินเนื้อสัตว์แบบผิดวิธี และธรรมะของพระพุทธเจ้าของศาสนาพุทธของเรานั้นเป็นทางสายกลางอย่าคิดอะไรลึกจนเกินไป เช่นถ้าญาติโยมคิดว่าผู้ที่ยังกินเนื้อสัตว์อยู่ ผิดศีลข้อหนึ่งเพราะเขาไปสนับสนุนให้พ่อค้าแม่ค้าฆ่าสัตว์และนำมาขายให้เรา ถ้าญาติโยมคิดเช่นนั้นผู้ที่กินผักอย่างเดียวก็ถือว่าสนับสนุนให้พ่อค้าแม่ค้าฆ่าสัตว์เช่นกัน เพราะต้องฉีดยาฆ่าแมลงที่เป็นเคมีบ้างยาฆ่าแมลงที่เป็นธรรมชาติบ้าง เพื่อให้ผักดูสวยงามและนำมาขายกับญาติโยมได้ ก็ขอให้เราปฏิบัติธรรมก็ดีใช้ชีวิตก็ดี อยู่ในทางสายกลาง อย่ากล่าวโทษใคร ถึงให้ใครบุคคลนั้นทำผิด 100% ก็จริง เพราะคนเราทุกคน สามารถทำผิดพลาดได้เสมอ ไม่มีใครบนโลกใบนี้ที่ไม่คิดผิดทำผิดไม่มี แต่คนคิดผิดทำผิดก็สามารถปรับปรุงตัวให้ดีขึ้นได้ และเราก็ควรให้อภัยและก็ส่งเสริมเขาให้เป็นคนดี แม้กระทั่งพุทธเจ้าเองก็ไม่ได้เกิดมาแล้วจะทำถูกต้องเสมอไป ไม่คิดผิดเลยไม่เห็นผิดเลยก็ไม่ใช่ เราทุกคนจึงสามารถทำผิดหลงผิดได้เสมอเป็นเรื่องปกติธรรมดา ก็ขออย่าว่ากล่าวกันใครที่เขากินเจอยู่ถ้าเขากินแล้วเขาสบายใจก็ปล่อยเขา เพราะมันเป็นความสุขส่วนตัวของเขาแต่คนที่กินเจอยู่ก็อย่าไปกล่าวโทษคนอื่น ว่าคนที่ยังกินเนื้อสัตว์อยู่ผิดศีลข้อหนึ่ง เพราะเป็นความคิดเห็นผิด ก็ขอให้ญาติโยมทุกคนเข้าใจเรื่องการ กินเจ หรือว่าการกินอาหารโดยเว้นจากเนื้อสัตว์ตามความเป็นจริงว่าได้บุญมากหรือได้บุญน้อยตามที่อาตมาได้กล่าวมาแล้ว สุดท้ายนี้ขอให้ญาติโยมทุกคนคิดเสมอว่าถ้าเราใกล้ตายหรือเกิดอาการอย่างใดอย่างหนึ่ง จะตายหรือไม่ตายก็ดี ให้นึกถึงภาพพุทธรูปองค์ที่เราชอบ และคิดว่าไม่ขอเกิดเป็นอะไรอีกแล้วขอไปนิพพาน โยมก็จะบรรลุอรหันต์เป็นนิพพานประเภทที่สองทันทีคืออนุปาทิเสสนิพพาน การตัดกิเลสได้พร้อมกับวินาทีที่ตาย ก็เรียกว่าอรหันต์เหมือนกัน และในระหว่างวันก็ให้คิดเลยว่า ถ้าข้าพเจ้าตายเมื่อไหร่ ขอไปนิพพาน ให้คิดอย่างนี้เป็นประจำทุกวัน แล้วก็นึกถึงภาพพระในระหว่างวัน เป็นประจำ ให้ติดตาติดใจ เมื่อเราชินแล้วนึกภาพพระชินแล้วเนี่ย เวลาเราใกล้ตายเนี่ยภาพพระพุทธรูปองค์ที่เราชอบ ก็จะแสดงขึ้นมา จะทำให้เรามีสติตอนใกล้ตาย แล้วก็ไปนิพพานได้ในที่สุด ขออำนาจบารมีองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์มีองค์สมเด็จองค์พระปฐมเป็นต้น บุญกุศลใดที่ข้าพเจ้าได้กระทำมาแล้วในชาติปัจจุบันและอดีตชาติทุกภพทุกชาติที่สำเร็จแล้วแก่ข้าพเจ้าขอจงสำเร็จแก่พรหมเทพเทวดาเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา และญาติโยมทั้งหลาย ขอให้ญาติโยมทั้งหลายจงหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงมีฐานะมั่งคั่งโดยฉับพลันและบรรลุมรรคผลนิพพานโดยฉับพลันในชาติปัจจุบันกาลนี้ด้วยเทอญ ขอให้ทุกคน เป็นคนดี ถือศีลห้าทุกวัน โชคดี